น้องคนเกษตรวิสัยพนมไพรบ่ไกลกันจากกัน งานแข่งเรือบ้านน้องหอยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยน้ำเชียร์อยู่บ่คนคอยพี่พายอยากอายเธอตา แข่งเรือลำชีมวนลายมันมองพี่พายทุกทุกลำแหล่งมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาลูกเส้นก็น้องไม่กล้าไปทักทายใครคนอื่น เป็น กำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รางวัลที่หนึ่งมานั้น หากไอ้แพ้ก็ลองแห้งๆเชียร์เอินอย่าสบตานึกอายเขาว่างเพลินๆอย่าสบตานึกอายเขาว่างเพลินๆดูกันเนิ่นๆดูนานๆคุยเบา ก็ลง เมื่อแข่งเรือนั่งอดกัน นั่งอดกันมันเก่งหลายอยากให้มีสื่อบักไงน้องบอกของพ่อของฝากพี่ชายเชียร์ตอนเช้าต่อไปลุงพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อลุงพี่พายอย่าแพ้เด้อ อายอย่าเพ้อย่ำเรือจะเข้าแข่งขันอายอย่าเพ้อย่ำเรือจะเข้าแข่งขันระวังแรงเงินพันทุกคนต้องเอาธงชัย กัดใจกัดฟันกัดแค้วกัดใจกัดฟันกัดแค้วอย่ากัดอันลิ้นละปีฟังนี้เขาเตือนแน่อายเขาขายแน่กระทังแต่สมัยเรือของพี่ดีสามสี่ให้ไปเรือคนอื่นพักใช้เสื่อมผืนแผ่นดินกวางแผ่นดิน กวางโอ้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 ยละนา
ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องนะครับ ที่มอบให้กับน้องอาอายสกุณาพรครับผม
ขอบคุณค่ะ
ผลงานเพลงของคุณแอนอรดีครับผมก็มันได้อ่ะ สวยอ่ะ สวยไหมลูก
สวยค่ะ
สวยกัน ใช่ ขอเสียงคนสวยหน้าฮ้านนะครั บ เออสวยก็มูนะแม่เนาะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอ้าเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีเธอ ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ
ขอบคุณครับ
ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดยังเด็ดเป็นเพราะเราเด็ดเกิน หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องปรบหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นจะเลยแอบมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ไอ้สิว่าบ้านนอกกะสร้างเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้านรกแท้ ไอ้บุรีบักกะแล้วแต่โนสนโนแค่ ตัวแม่สยาม
แดนเซอร์ขอเสียงหน่อยครับ ตัวไปวะ คนสวยขอเสียงหน่อยจ้า
ให้ไม่เป็นจ้ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า
เดียว
ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
ไม่มีอีกแล้วลูก
อ้วนตรงไหนสวยไม่เบ เขาว่า
ไอ้สิเหลือแต่กระดูกแล้ว
ไม่ได้อยากเป็นคนสวย
ชัดชัด
อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ โอ๊ย หางานไม่ลีละ ขอบคุณค่ะ
สวดๆน้องอายครับพี่น้องครับ กะงามอีนี่แหละละว่าจะละ
จ้ะ
เอาอีเราบอกกับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะ มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเล่นอยู่เส้นทัน
ครับเส้นทัน
ค่ะ เส้นทันอุดรกะขอขอบคุณกำลังแรงใจที่พี่น้องมอบให้ด้วยค่ะขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณญาติแจ๋วบ้านฮักพี่แพรวนะคะขอบคุณมาลัยจากย่าวรุณแล้วก็
แมน
แม่มิ่งแล้วก็ย่าหลอดทองนะคะขอบคุณค่ะ
ลูกสาวเนี่ยมาเก่งกันแท้ จำซื้อพี่น้องได้หลายก็พอผมต้นนี้แม่
ขอบคุณแม่ไก่นะคะ
นานเห็นว่า เฮ้ยบ่ได้เรียกดอกพอมันจำซื้อไปบ่ได้จะคน
ขอบคุณยายตือแม่ของยายปานด้วยนะคะ
เยอะแสนละลูก
นั่นค่ะ
โอ้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มอบโอกาสนะครับให้นกพงศกรได้มาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่แล้วก็นกก็เลยพาลูกสาวมาหาพี่หาน้องมาฝากเสียงกับพี่น้องพร้อมนะครับเอาช่วงนี้ขออนุญาตร้องเพลงคู่กับลูกสาวแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ